อย่าบอกผมนะว่า บนโลกใบนี้ นอกจากสีดำก็มีแต่สีขาว ที่จริงแล้วนอกจากขาวดำก็ยังมีสีเทา กับสีอื่นๆอีก สีอะไรที่หมายถึงความยุติธรรม และสีอะไรหมายถึงความชั่วร้าย ในสายตาของผม มีเพียงสีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสีขาวที่ที่ทำให้เสพติดจนบ้าคลั่ง ไร้ทางเยียวยา
เราสงสัยว่านายเกี่ยวข้องกับคดีการหลบหนีของผู้ต้องสงสัย ต้องการให้นายร่วมมือ
ฉันรู้ว่าพวกนายมีอำนาจใช้กฎหมาย แต่ว่าฉันก็มีสิทธิมนุษยชน
ทำไมนายถึงกลายเป็นแบบนี้ อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกัน
เอ้ย เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ต่อให้ไม่ใช่เพื่อนกันก็ไม่ต้องเป็นศัตรูนี่
เราเป็นตำรวจเขาเป็นนักเลง ต่อให้ไม่ใช่ศัตรู ก็ไม่มีทางเป็นเพื่อนได้
หรือคุณอาจคิดว่าผมชั่วร้ายมาก แต่ที่จริงแล้วผมอยากบอกคุณว่า ผมยังมีขีดจำกัด ไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม ผมก็จะอดทนยืนหยัดต่อไป